สมุดภาพเล่มแรกของโลก ทุกคนลองทายกันดูนะครับ ว่าสมุดภาพเล่มแรกของโลกนั้นจะเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร เฉลยครับ สมุดภาพเล่มแรกของโลกนั้น มีเนื้อหาเกี่ยวกับสาหร่ายในอังกฤษครับ โดยสมุดภาพเล่มนี้มีชื่อว่า Photograph of British Algae Cyanotype Impressions จัดทำโดยนักพฤกษศาสตร์หญิงชาวอังกฤษ ชื่อคุณแอนนาแอตคินส์ สมุดภาพเล่มแรกของโลกเล่มนี้ไม่ได้เกิดจากการใช้กล้องถ่ายรูปถ่าย แต่ใช้เทคนิคการพิมพ์แบบไซยาโนไทป์ซึ่งเป็นเทคนิคการถ่ายภาพที่เกิดจากปฏิกิริยาของน้ำยาเคมี กับแสงอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ก่อให้เกิดภาพเป็นภาพสีน้ำเงินขาว สมุดภาพเล่มนี้ผลิตขึ้นในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม คศ หนึ่งแปดสี่สาม เพื่อรำลึกถึงสมุดภาพเล่มแรกในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมของทุกปี จึงถือเป็นวันสมุดภาพโลก หรือ World Photo Book Day นั่นเองครับ